สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ1 ปีของสามเณรพราหมณ์นะครับ วันนี้ก็มีพี่นายน้อยนะครับ จากช่องโนนสังหลงกรุงนะครับ ได้มาเยี่ยมเยียนเที่ยวหาน้องเณรนะครับ แล้วก็นำ สิ่งของที่จำเป็นมาถวายน้องเณรนะครับ แล้วก็ นำอาหารมาถวายเพลน้องเณรด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพี่นายน้อยด้วยครับ
ก็
สาธุครับ
มีถวายทั้งถุงหนึ่งนะ ขนมของดีกรุงเทพแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งน้ำทานได้ ได้
อันนี้ให้พรโยมนะจ๊ะ
อายุโตพระเทพีโตวันนโตปฏิภาณโตสุปัสสะปาหุตาเวหังโสอสุปัสสะอาสุโสสวะสมังนังสุขันจะปฏิปาณโตทีพายุยาสวามุโมโหอุปกัปปติ
สาธุ
ข้าวเหนียวดอกอัญชัน ร้อนๆเลยร้อนๆเลย ถวายอันนี้ก็ถ้าไม่จุดก็มีอีก แล้วก็น้ำ นั้นก็